อี พี สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ข้อสอบ ผู้ช่วยผู้พิพากษากฎหมายเลือกกฎหมายแรงงาน สอบวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คำถาม ข้อ เจ็ด นายจน ฟ้องศาลแรงงานกลางว่านายรวย ซึ่งเป็นนายจ้างเลิกจ้าง โดยนายจนไม่มีความผิด เป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม ขอให้บังคับนายรวยจ่ายค่าเสียหาย จำนวนหนึ่งแก่นายจน นายรวยให้การว่า นายจนไม่ใช่ลูกจ้างของตน แต่เป็น ผู้รับเหมางานของนายรวยไป ทำอีกต่อหนึ่ง จึงไม่ต้องรับผิดต่อนายจนตามฟ้อง ในวันนัดพิจารณาศาลแรงงานกลางกำหนดประเด็นว่านายจน เป็นลูกจ้างของนายรวยหรือไม่ และนายนายรวย ต้องจ่ายค่าเสียหายกรณีการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมให้แก่นายจนหรือไม่ แล้วให้นัดสืบพยานฝ่ายนายรวยจำเลยก่อน ต่อมา ก่อนถึงวันนัดสืบพยานจำเลยแปดวัน นายจน ยื่นคำร้องขอแก้ไขเพิ่มเติมฟ้องเรียกดอกเบี้ย ในค่าเสียหายดังกล่าว ศาลแรงงานกลางสั่งคำร้องว่า นายจน ยื่นคำร้องหลังวันนัดชี้สองสถาน ล่วงเลยเวลาที่กฎหมายกำหนดให้ยกคำร้อง นายจน โต้แย้งคำสั่งนี้ไว้แล้ว ครั้นถึง วันนัดสืบพยานจำเลย ศาลให้นายรวยนำพยานเข้าสืบ ในวันเดียวจนหมด โดยนายจน ไม่ได้ถามค้านพยานนายรวยในเรื่องอำนาจบังคับบัญชาของนายรวยเหนือนายจน ต่อมานายจนนำพยานเข้าสืบในเรื่องอำนาจบังคับบัญชาของนายรวย ศาลแรงงานกลางรับฟังพยานนายจนดังกล่าวว่า นายรวย มีอำนาจบังคับบัญชาเหนือนายจน แล้ววินิจฉัยว่านายจนเป็นลูกจ้างนายรวย นายรวยเลิกจ้างนายจนเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม พิพากษาให้นายรวยจ่ายค่าเสียหายแก่นายจน ข้อหนึ่ง วงเล็บหนึ่ง นายจนอุทธรณ์ว่า นายจน ยื่น คำร้องขอแก้ไขเพิ่มเติมฟ้องยังไม่พ้นกำหนดเวลาตามกฎหมาย วงเล็บสอง นายรวยอุทธรณ์ว่า นายจน ไม่ได้ถามค้านพยานนายรวยเรื่อง อำนาจบังคับบัญชาไว้นายจนจึงไม่มีสิทธิ์นำพยานเข้าสืบในเรื่องดังกล่าววงเล็บสาม นายรวยอุทธรณ์ว่า ศาลแรงงานกลางไม่มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีนี้เพราะไม่ใช่คดีแรงงานให้วินิจฉัยว่า อุทธรณ์ ของนายจน และนายรวยฟังขึ้นหรือไม่ ตรงคำตอบ ข้อ เจ็ด พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลแรงงาน และวิธีพิจารณาคดีแรงงานพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สามสิบเก้า วรรคหนึ่งบัญญัติว่า ในกรณีมีประเด็น ที่ยังไม่อาจตกลงกัน หรือไม่อาจประนีประนอมยอมความกัน ให้ศาลแรงงาน จดประเด็นข้อพิพาท และบันทึกคำแถลงของโจทก์กับคำให้การของจำเลย อ่านให้คู่ความฟังและลงลายมือชื่อไว้ โดยจะระบุให้คู่ความ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นำพยานมาสืบก่อนหรือหลังก็ได้ แล้วให้ศาลแรงงานกำหนดวันสืบพยานไปทันที แสดงให้เห็นว่า ในคดีแรงงาน ได้มีบทบัญญัติ บทกฎหมายดังกล่าวบัญญัติเรื่องการกำหนดประเด็นข้อพิพาท กำหนด วันนัดสืบพยาน และหน้าที่นำสืบพยานก่อนหลัง ไว้เป็นการเฉพาะแล้ว จึงไม่อาจนำเรื่องการชี้สองสถาน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสาม มานุโลมใช้บังคับในคดีแรงงานได้ โดยให้ถือว่า คดีแรงงาน ไม่มีการชี้สองสถาน เมื่อโจทก์ประสงค์จะ ประสงค์ขอแก้ไขคำฟ้อง จะต้องยื่นคำร้องต่อศาลแรงงานก่อน วันนัดสืบพยานจำเลย ไม่น้อยกว่าเจ็ดวัน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบ ประกอบ พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลแรงงาน และวิธีพิจารณาคดีแรงงานพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สามสิบเอ็ด ซึ่งนายจนโจทก์ ก็ได้ยื่นคำร้องขอแก้ไขคำฟ้อง ก่อนวันนัดสืบพยานจำเลย แปด วัน ชอบด้วยบทบัญญัติดังกล่าวแล้ว อุทธรณ์ ข้อ หนึ่ง วงเล็บหนึ่งของนายจนฟังขึ้นวงเล็บคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามศูนย์สี่สาม ถึง สามศูนย์สี่สี่ ทับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลแรงงาน และวิธีพิจารณาคดีแรงงานพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่สิบห้า บัญญัติว่า เพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม ในอันที่ จะให้ได้ความแจ้งชัดในข้อเท็จจริงแห่งคดี ให้ศาลแรงงานมีอำนาจเรียกพยานหลักฐานมาสืบได้เองตามที่เห็นสมควร ในการสืบพยานไม่ว่าจะเป็นพยานที่คู่ความฝ่ายใดอ้าง หรือที่ศาลแรงงานเรียกมาเอง ให้ศาลแรงงานเป็น ผู้ซักถามพยาน ตัวความ หรือทนายความ จะซักถามพยานได้ต่อเมื่อ ได้รับอนุญาตจาก ศาลแรงงานก่อน ตาม บทกฎหมายนี้หมายความว่า ในคดีแรงงานการซักถามพยานเป็นอำนาจเด็ดขาดของศาลแรงงาน ไม่ใช่สิทธิ์ของคู่ความ คู่ความจะถามพยานได้ต่อเมื่อได้รับอนุญาตจากศาลแรงงานแล้ว บทบัญญัติเรื่องการถามค้าน ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา แปดสิบเก้า จึงไม่อาจนำมาอนุโลมใช้บังคับในคดีแรงงานได้ เมื่อคู่ความ ฝ่ายที่นำสืบภายหลัง ไม่ได้ถามค้านพยานของฝ่ายนำสืบก่อนไว้ ศาลก็มีอำนาจอนุญาตให้คู่ความฝ่ายนำสืบพยานภายหลัง นำพยานมาสืบในเรื่องนั้นๆได้ ดังนั้น นายจนโจทก์ย่อมมีอำนาจนำพยานมาสืบในเรื่องอำนาจบังคับบัญชาของนายรวยจำเลยเหนือนายจนได้ อุทธรณ์ ข้อวงเล็บสอง ของนายรวยฟังไม่ขึ้น วงเล็บ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองห้าเจ็ดสาม ทับสองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด การยกข้อต่อสู้ของจำเลยเรื่องอำนาจศาล ว่าคดีใดจะอยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลแรงงานหรือไม่ จำเลยจะต้องยกยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้ไว้ในคำให้การ ให้เป็นประเด็นพิพาท เพื่อที่จะได้ส่งปัญหาดังกล่าวให้อธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานกลางวินิจฉัย ตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลแรงงาน และวิธีพิจารณาคดีแรงงานพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตราเก้า วรรคสอง ก่อนที่ศาลแรงงาน จะพิพากษาคดี เมื่อนายรวยจำเลย มิได้ยกข้อต่อสู้ดังกล่าวไว้ในคำให้การแสดงว่านายรวยยอมรับอำนาจของศาลแรงงานกลางที่จะพิจารณาพิพากษาคดีนี้ได้ เมื่อศาลแรงงานกลางพิจารณาพิพากษาคดีนี้แล้ว นายรวยเพิ่งจะยกปัญหาดังกล่าวขึ้นในชั้นอุทธรณ์ จึงเป็นการล่วงเลยเวลาที่จะพิจารณาปัญหานี้แล้ว นายรวยไม่มีสิทธิอุทธรณ์ในเรื่องอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลแรงงานกลาง ตามอุทธรณ์ข้อวงเล็บสาม วงเล็บ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ แปดหกสองสอง ทับสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่